สปริงเลยนะถ้ามีน็อตอะไร
ทำยังไงนะ เอาเล่นให้ดูหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยคล่องคล่องคล่อง
เออโค้งกลับมาหน่อย
เอาเลี้ยวโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวอ้อมท่อนั่นแหละ
เฮ้ย
มากลับมาขึ้นเลย กลับมาหน่อยจากนั้นแหละ
เออหัดหลบท่อหลบอะไรก่อน หลบ
เฮ้ยฝีมือนี่ว่ะ
เก่งอยู่เด้นี่
เดี๋ยวก็เก่งแล้วเพิ่งหัด
เอาไปข้างหน้าหน่อยไปข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วไปเลี้ยวกลับมาให้ดูอีกรอบนึง
เอาอีกเค ตามน้องหน่อยดิ มาแล้วพี่เครถแรง เออไม่เป็นไรพี่ ดูพี่เค
อันนี้สกูตเตอร์
เสียงเหมือนลง เราจะอ้อมมาทางนี้
อยู่ทางนี้ <laughs> ให้วิ่งไปไหนมาเลี้ยวกลับมาไม่ได้เหรอฮะ
เลี้ยวกลับมาไม่ได้เลยตะกี้
ครับ
ไปอ่ะเริ่มต้นไงน่ะทำให้ดูหน่อยสิเหยียบยังไง
ตอนแรกเขาเหยียบยังไงครับ
เออ
น้าแบงค์สอนเหรอ ใครสอน
ปาม
อ๋อพี่ปาล์มสอน
ไปอีกรอบ
เก็บเล่นเอง
<laughs> ครับ
เอาไปอีกรอบ แต่ตอนเลี้ยวเนี่ย
ครับต้องหัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เลี้ยวได้